ครับสำบายดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ขอต้อนรับ หับตอนเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟัง ดำเนินรายการโดยอาทิตย์พรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับ <coughs> โอ้ยไอคอกไอแคกอีกแล้ว อืม มายามใด เทปใดคลิปใดมีแต่ไอไอเลือบจู้ <laughs> มื้อนี้นำเสนอครับเรื่องราวประสบการณ์พระองค์หนึ่ง พระหูยานลพบุรีนะครับบางผู้บางท่านก็อาจสิฮู้จักบางผู้บางท่านก็อาจสิบ่ฮู้จัก บ่แม่นพระย่านเมียเด้อพระหูยานน่ะนะมัน <laughs> บางผู้บางคนเนี่ย ว้ายพระหูยานบ่แม่นอันถูกเมียดึงหูบ่อืมบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้ออย่าไปหาลบโลเด้ออืม พระหูยานลพบุรีครับอันนี้เก่าแล้วครับพี่น้องครับอยู่ในตลับเงินเก่าอ่าเก่ากี่สนิมขึ้นบ่ล่ะ อ่า อันนี้ก็มีประสบการณ์ นะครับ ประสบการณ์จริงนะครับ แล้วก็พบเจอมา อ่ากับไอ้ชายผู้หนึ่งนะครับ เราให้ไอ้ทิดพรไว้ครับเพิ่นเป็นทหาร ผ่านรบผ่านล่าผ่าน ศึกเหนือเสือใต้มาหลายครับพี่น้องครับเคยออกรบชายแดนมา เป็นคนลพบุรีนะครับแต่ว่า มาได้ภรรยา นะครับทางจังหวัดขอนแก่น เอ่อโอ้แต่ว่ากินเหล้าก็เก่ง อ่ากินเหล้าก็เก่งเออเป็นตาหน่าย เออ แต่ว่าบ่ถึงนี่ยศเพิ่นนี่ อ่าเป็นดับจ่าบ่เด้ จ่าเด้เพิ่นเอิ้นจ่าเด้อืม <laughs> เออ แต่ว่า เอิ้นจ่าชัยจ่าชัยอ่ะ เออแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้จักอยู่ไสแล้วนะบ่ได้พ้อกันเป็นสิบ สิบปีแล้ว อ่า นะครับพี่น้อง ส่วนมากสิพ้อกันนี่แหละ อืมพ้อกันวงเหล้าไปฮู้จักกันไปพ้อกัน <coughs> ร้านคาราโอเกะ อ่า ก็สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กับผู้ชายก็หาเที่ยวหากินก็คืออธิพรก็ธรรมดาแล้วไปหานั่ง อ่าเฮ็ดงานแล้วก็เงินเดือนออกแน่ก็ไปนั่งคาราโอเกะฮ้องเพลงแน่นั่นแน่เป็นเรื่องธรรมดาอืมไปซอยหมู่แน่บางเที่ยหมู่เปิดร้านคาราโอเกะอืมขึ้นไปโชว์ฮ้องเพลงซอยเพิ่นแน่นะพี่น้องเพราะเจ้าของมีอัลบั้มคนพอฮู้จัก อืมเพลงเจ้าของเป็นผู้ใหญ่คอมพิวเตอร์ก็มีของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เออเอา ก็ดีใจครับมีคนฮ้องเพลงเฮาได้ <coughs> ขออนุญาตได้แกะจักหน่อยก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิแกะเอ่อ แกะ บ่ได้แกะในกรอบ ในกรอบนี่บ่ได้แกะแต่แกะก็ออกจากกรอบซะก่อนนะเป็นจั่งใด อืม โอ้ยเป็นตาหน่าย อืม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่แกะก่อนนะครับแกะออกจากกรอบก่อน นั่นหลุดแล้ว เออ เสร็จละแนวแงะ อืม เออมัด ต้องแงะพี่น้องครับต้องงัดต้องแงะอืมแต่ว่า อย่าไป อย่าไปงัดแงะบ้านเขาเด้อถ้าไปงัดแงะบ้านผู้อื่นเขานี่ ติดคุกเด้เพิ่นว่าแต่ของเจ้าของนี่งัดแงะได้นี่ครับใส่จนเก่า นะครับ ไปแค่นี้เนาะ ต้องออกมาได้แล้วพี่น้องครับอืมเป็นความสวยงามนะ เลยเสียออกมานะครับเขียวลืมๆดำปื้อๆอยู่ ผมก็ว่าพระนี่คือดำแท้ เออแนวเฮาบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ ว่าดำแท้พระอีหยังบ่ดำแท้แต่เพิ่นว่านี่ครับแกะออกมาก่อนอ่า อ่าวางนี่แหละ นี่ครับ อ่า จักแท้จักเก้จักปลอมข่อยบ่ฮู้จักดอกพี่น้องครับ ข่อยเกิดบ่ทัน เพิ่นว่าพระ เอ่อเป็นพระเนื้อชิ้นครับ ชิ้นตะกั่ว ผสมดีบุกสมเงินแน่ เป็นพระสมัยเก่าแล้วนะครับนะครับเบิ่งคาบ พระอันนี้ทั้งล่างทั้งเซตทั้งหยังก็คงจะเป็นลักษณะของสัตว์นะครับ พระหูยานลพบุรีสิมีหลายพิมพ์เพิ่นว่าพิมพ์หนึ่งก็สิพิมพ์ เอ่อบัวสองสั้น นะครับบัวสองสั้น ก็สิเป็นสองสั้นสูงนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้บัวสั้นเดียวนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้สิเป็นเขาเรียกว่า หนานุ่มนะครับ สิมีหนายักษ์นะครับหนายักษ์ตัวนี้สิเป็นหนาดุดุนะฮะ หนายักษ์ อีกอันนึงก็สิเป็น หนานางหนานุ่มนะครับพี่น้องครับเป็นพระ อยู่ใน โดนแล้วพระอันนี้ครับสร้างน่าสิเป็นยุคสุ สุโขทัยหรือขอมนี่แหละนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น ทวารวดีนะครับ เป็นว่าสร้างในยุคทวารวดีบอ อ่าเพราะว่าตอนนั้น ขอมเรื่องอำนาจนะครับเป็นเมืองลพบุรีเมืองละโวนะครับ อ่าสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พระนี่สินักไปทั้งคงกระพันครับ คงกระพันชาติ พระหูยานลพบุรีนะฮะ เอ่อ สิมีออกหลายอย่างอ่าชิ้นเงินแน่ นะครับ เอ่อชิ้นตะกัว สนิมแดงจังซี่นะพี่น้องครับ เห็นบ่ครับเบิ่งขาบ ขาบขี้ไข่นะครับพี่น้องครับแต่ว่าเผานี่ก็ผ่านการใส่มาเบิ่งความสวยงามนะพี่น้องครับ ความสวยงาม นะครับพระหูยานลพบุรีนะครับ เอ่อ บ่เป็นพระยานเมียเด้ อืมแต่ว่าคนในยานเดี๋ยวสิบอกเรื่องนี้ให้ฟัง เรื่องผู้ใหญ่ เอ่อจ่าชัยให้ฟัง นี่ครับเบื้องด้านหลังครับพี่น้องครับจะเป็นลายผ้าแต่ว่าจะเป็นตะปุ่มตะปำแน่นะครับเพราะอาจจะเป็นความเก่า เราให้ผมไหวตัว อ่าเราให้ผมแต่ว่าเรื่องคงกระพันเรื่องเหนียวนี่บ่ต้องห่วงครับเพิ่นว่า เอ่อแมงวันบ่ได้กินเลือดเราล่ะเพิ่นว่าเคยผ่านศึกผ่านหยังผ่านหยังมา เอ่อเบิ่งนะอันนี้ผมก็เอามาฝากพี่น้องครับบ่ได้ ชี้ชัดว่าต้องเป็นตำหนิหม้องนี้เบิ่งหม้องนี้จั่งซี้นะฮะแต่ว่านี่เป็นพระที่มีประสบการณ์ผ่านการใช้มาก็เลยเอานำมา ให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งได้แยงกันครับเบิ่งความสวยงาม อันนี้พระนี่จัดในเบญจภาคีของพระเนื้อชินนะฮะ นะฮะที่แพงนะครับ สงวนนี่ก็หลักล้านนะครับพระ นะฮะหลายหลายสตางค์คือกัน อ่าหูหูย่านลพบุรีเตะ อ่ามีพระ อ่าจังหวัด นี่จังหวัดลพบุรี นะขี้มูกกะไหลเนาะข่อยก็ได้ว่าสิเป็นพระหลวงล่างปืนกับสุโขทัยเนาะ อ่าว่าสิเป็น อิหยังล่ะเฮ้อ เอ่อพระเหสวนสุพรรณบุรีจังซี่ติ เอ่อพระธาตุกระดานกาญจนบุรี เอ่อ อิหยังอีกเฮ้อบัดนี้เฮ้อ ข้อยก็จำบ่ได้เด้อมันมีหลายอันเนาะอืมมีหลายมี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 หลายหลวงพ่อมีหลายพระ อีกอันนึงอิหยังน้อ เอ่อ มีหาอย่าง นะครับเป็นจะ อ๋อก็สิเป็น อิหยังฮึเอ่อพระเทิดบ่ อิหยังพวกเอ่อในจัดใน พระยอดขุนพลจังซี่นะเพิ่นว่านะเอ้าว่ากันไปครับเอ้าผู้ใดฮู้ก็บอกได้เด้อ ที่มาบอกแหน่ นี่ครับเบิ่งความสวยงามครับสวยงามมากนะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่เป็นผ่านการใช้มา ยังโศกยังโซนนะครับ นะครับยังมีขาบไข่ขาบสนิมขึ้นอยู่นะฮะ อันนี้เป็น นาบ่เป็นนายักษ์นะครับนี่ เป็นนายักษ์บ่คือคิ้ว คิ้วคือคือยักษ์แท้ บางคนก็ว่าเป็นนานุ่มแต่ว่าคิ้วนี่คิ้วจอดกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อสิมีหน้านาง หน้าเทวดาแต่เพิ่นว่าหน้ายักษ์ แต่ว่าคิ้วจอดกันคือยักษ์เนาะพี่น้องเนาะ สร้างใน สมัยธราวดีเพราะผมว่าเพิ่นบอกฟังผมก็บ่รู้จักดอกนะ อ่าแต่ว่า สิเข้าไปศึกษาอยู่นะครับเบิ่งคาบไข่พี่น้องครับ พระต้องมีคาบไข่เก่านะครับ แต่วันนี้ผ่านการใส่มา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าอันนี้น่าจะเป็น ชิ้นตะกั่วนะครับดีมักดีบุกนะพี่น้องครับ เบิ่งตะปุ่มตะปำผมมักพระเลยครับพระเก่าๆตรงมีตะปุ่มตะปำนี่แหละผมมักแห้งๆพี่น้อง นะครับเพิ่นว่า ถ้าพระใหม่ก็สิเฮ็ดบ่ได้ อ่านะครับเบิ่งครับความสวยงามนะ เมตตามหานิยมครับหนักไปทางโค้งกับพัน แคล้วคลาด โภคทรัพย์ สุอย่างนะครับ นะฮะ อ่าเป็น พระปรางมั่นเอ่อทวิชัยนะพี่น้องครับ นั่งอยู่บนกีบบัวนะครับเป็นเนื้อ ชิ้นอ่านะครับชิ้นพระนี่ไอ้ อ่า อ่า จ่าชัยเพิ่นให้มา อ่า นะครับ เพิ่นให้ตั้งแต่โดนแล้วเด้ อืม เคยแขวนก็แคล้วคลาดตลอดนะครับ ก็ประสบการณ์นี่ก็โชกโชนครับพี่น้องครับ เรื่องของการขับรถขับลาโดยเฉพาะก็เคยนะพี่น้องครับ รถไปล้มไปชนหัวเข่าเหลือกนี่ก็แค่นั้นอีกก็มี อ่า บางเที่ยก็บ่เจ็บ อ่า บางเที่ยเคยมีครับ ต้นไม้ตกใส่ครับ กลางหลังเพเลยนะครับ ไม้คือหักบ่ แต่ว่าผมบ่เป็นหยัง ท่อนไม้ใหญ่นี่ก็มีครับ อ่า อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับเบิ่งรับชมครับพี่น้องครับ เบิ่งความสวยงาม เพิ่นว่าพระนี่ หูยานลพบุรีนี่ พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เคยนำติดตัวนะครับ ออกรบทุกครั้งนะฮะ นี่เรื่องจริงนะครับพี่น้องครับ ลองเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องครับบ่เชื่อ อ่า เป็นพระคงกระพันเฮ็ดหยังก็ชนะมารตลอด บ่เคยแพ้ เบิ่งครับความสวยงามนะครับ นะครับ ความสวยงาม อ่า เบิ่งครับขาบไข เบิ่งขาบไขพี่น้องครับ เบิ่งขาบไขดีๆ อ่า เบิ่งขาบไขฮะ เป็นขาบไขเก่า เบิ่งครับ เบิ่งด้านหลัง ตรงนี้เพิ่นใส่หยังตัดนะฮะ ตรงนี้นั่งแนวตัดแล้วก็ปิ้น เห็นบ่ แนวตัดนะครับ เบิ่งขอบ เบิ่งขอบตัดนะครับ เบิ่งขอบตัดนะฮะ บางเที่ยองค์ องค์ อ่า องค์หนึ่ง องค์หนึ่งก็สิมีคราบหินปูนเกาะ คราบสนิมบางองค์นะครับพี่น้องครับ อ่า ถ้าบางองค์ก็อาจสิบ่มี แต่ว่าใส่มาก็สิถูกเหงื่อถูกหยัง ถูกรบถูกหยัง ถูกถู ถูกนั่น ถูกนี่นะครับ เห็นบ่ครับ นะครับ ฐานบัวนะครับ ความชัดนะครับ ฐานบัว สวยงามมากเลยนะครับ อ่า เป็นพระเนื้อชินครับ บางองค์ก็สนิมแดงเลยพี่น้องครับ ออกแดงๆ ออกเป็นสีขึ้นมา บางองค์ก็นะครับ ผมเคยเจอครับ ขาวโจรโพลน ขาวโจรโพลนเพิ่นว่าเป็นชิ้นเงิน เพิ่นว่า แต่ความรู้สึกเจ้าของเพิ่นว่า คือสิขาวจังซี่ เงินมันก็ขาวอยู่แล้ว แต่ว่าพระอยู่ในดินในหยังมานะครับ เงินมันต้องดำ ยิ่งโดนยิ่งดำครับเงินพี่น้องครับ ถ้าเงินแท้นะครับ ถ้าเงินใหม่ก็คือสิขาว อ่า นะครับ ก็สิมีส่วนผสมก็สิมีดีบุก อ่า มีตะกั่วนะฮะ นี่นาสิบุบนี่เนี่ยก็น่าสิอยู่ในขับในกุพี่น้องครับ น่าสิทับอีหยังแน่ โดนหยังนะครับ เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าเพิ่นได้อครับพี่น้องเด้อ สวยงามมากแหละครับ สวยงามอีหลีนะครับพี่น้อง งาม เอามาเว้าเรื่อง จ่าชัยให้ฟังก่อน จ่าชัยนี่ เราเป็นทหารนะครับเคยออกรบบ่ว่าสิเป็น เอ่อภูลงกาบ่ว่าสิเป็นทั้ง ติดชายแดนเขมรแน่ ติดชายแดนลาวติดชายแดน มาเลเซีย นะครับ แต่ว่าก็ รอดปลอดภัยเพราะพระองค์นี้นะครับแต่ว่าเรา เอาให้ผมครับ เพราะว่าอยู่กับ เลิกสิเลิกกับเมียว่าสิไปบวชว่าซั่นเพิ่นว่า ทนบ่ได้อืม ทนหยังล่ะทนตีนทนเมียทนมือทนตีนเมียบ่ไหว แต่พูดถึงว่าเราเป็นคนฮักหมู่ ตีก็บ่ได้ฆ่าก็บ่ได้บ่มีผู้ใดอั่นสู้เราได้แหม แต่ว่าแพ้เมียเออแปลกเนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาเพิ่นว่าเสียเมียก็ก็ได้เสียเมียผู้นั้นมีแต่สิรวยเพิ่นว่า เออแต่เมียก็โหดหวดเด้ เออเอาแขวนคอมายามใดโอ้ยเพิ่นบอกว่าหมู่พวกนี่ก็ว่าดีพระดีอยู่แต่ว่าคนน่ะย้านเมียเพิ่นว่า อืมแขวนพระถือให้แล้วเจ้าเนาะแต่ว่าพระคงกระพันนี่พระนี่ตกทอด อ่ามรดกตกทอดอ่า มาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เอาให้ลูกลูกก็มีผู้หญิงอ่า อ่าลูกผู้เดียวก็เลิกลูกแต่งงานแต่งการไว้แล้ว อืม เจอที่ใดนี่เมียนี่ ไล่ขาเทียเด้วงเข่า จักสิเกือบจักสิหยังมาวงเหล่า ซักผ้าแล้วไปเพิ่นว่า ห่วย มาต่อหน้าผัวได้จั่งใดต่อหน้าผัวต่อหน้าหมู่นี่อายหมู่อายพวกนี่เป็นหยัง มาอายเนาะเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเมียว่า ผัวก็ กะละมังอยู่ไสเพิ่นล่ะ <laughs> เมียน่ะใส่ไปดึกคุ้มดังกันแตกพุ่นแล้ว โอ้ เราอาจสิบอกว่าเราบ่อาจสิแบบ ให้เกียรติทางเพศแม่บ่ทำร้ายร่างกายก็ได้เนาะ แต่ย้านเมียอีหลีพ่อใหญ่นี่ได้ยินเสียงเมียกวักกากนี่เอ้ย อืม เพิ่นท่องกลอนกลอนหนึ่งเนาะ อธิพรจำแต่กลอนเรามาเลยเพิ่นว่า อันเมียดีนั้นไซก็คล้ายแม่เพิ่นว่าอันเมียแย่นั้นไซก็คล้ายหมา เมียเมื่อสาวดูไปสบายตาเมื่อแก่มาอยากจะทิ้งกลิ้งลงคลอง หน้ากระบูดตูดกระแบะนั่นแหละเมียฉัน เห็นบางวันนึกว่าผีนี่แหละนาช่างแก่ง่ายแล้วตายากลำบากตาอนิจจาเมเราเศร้าจริงๆเพิ่นว่า จักหน่อยเห็นหัวด่วนพี่น้องครับ โอ้ยถึงมีดถีบเอาละ <laughs> เอา ฮักกันแพงกันเพิ่นเอามาให้ที่พรก่อนเพิ่นสิไปบวชตอนนี้บวชแล้วล่ะแต่บ่ฮู้ว่าเรา อ่ายังมีอายุ อยู่ในโลกใบนี้บ่หรือว่าในใช้ชีวิตอยู่บ่ แต่ว่าพระนี่เราว่าเก็บไว้ดีเด้อฮักกันแพงกัน อ่าเอาไปไว้ เป็นพระ เมตตามหายมพร้อมเด้เพิ่นว่าคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ขนาดพระนเรศวรมหาราชท่านก็ยังติด อ่าโตไปได้ออกรบทุกครั้งเพิ่นว่าไปเฮ็ดหยังก็มีแต่ความชัยชนะนะครับอ่าเห็นบ่ครับ ปรางมารชนะชัยแต่ชนะชนะมารพัด นะครับปางชนะมาร อ่าเห็นบ่ครับ สวยงามมากนะฮะเป็นเนื้อสวยงามมากนะครับ อ่ะอ่าเอามาฝากตอนพี่น้องป้องปายนะครับ ถ้ามักก็กด ไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นำก็แล้วกัน แต่อย่าลืมนะพี่น้องป้องปายนะครับ กดติดตามหลายๆแน่ก็แล้วกัน รายการอธิพรบ่มีอันอันคอนเทนต์บ่มีแบบว่าที่ชัดพระต้องแท้จังซั่นจังซี่ตำหนิจังซั่นจังซี่ อ่าแต่ว่าถ้ามีความรู้ เขาบอกมาก็สิบอกครับบ่มีก็สิเว้าให้ฟัง แต่มื้อนี้ก็นำพระหูยานลพบุรีครับ หน้านุ่มนะฮะนำมาฝากพี่น้อง ต่อคิวจอดกันเนาะ เออเข้มขนาดเนาะเพิ่นว่าคือสิเจ้าสู้ขนาดได้พ่อใหญ่นี่ <laughs> เพิ่นว่า เอออย่าลืมกดติดตามให้อธิพรพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีเรื่องนึงครับนำมาฝากนำมาตอนพี่น้องป้องไปครับแต่ว่าให้ฟังเป็นนิทานกล่อม นิทานกล่อมเด้อตบท้าย อืม นะฮะแล้วก็เบิ่งพระไปพร้อมพิจารณาไปพร้อมนะครับพี่น้องสาธุไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับพระหูยานลพบุรี เออ พระตำนานนะครับ ความเชื่อ ของแต่ละบุคคลโลกเฮาเกิดมามีหลายยุคหลายสมัยครับยุคขอมรุ่งเรือง ยุคสมัยสุโขทัยยุคสมัย อ่าอิหยังมานะครับไล่ลงมา อืม อันนี้สิเว้าเรื่อง แม่ยายศรี กับนอกกล้วยฟังพี่น้องครับเรื่องนี้เกิดจริงนะพี่น้องครับ เกิดโดนแล้วนะฮะ อ่าผู้เว้านี่ไปเว้าผู้เว้านี่ก็คือคนประเทศลาวนะครับคนสปป.ลาวเว้าฟัง ว่าเกิดทั้งบ้านเพิ่นครับ ยายศรีกับนอกกล้วย ยายศรีนี่เล่าเป็น คน ทางบ้านนานาดเพิ่นว่า สมัยก่อนไอ้พี่พรไปห้องเพลงเพิ่นพาไปเที่ยวบ้านนานาด นานาดแล้วนานาดหน้า อันนี้ละตักพุ่นละ อ่าก็ได้ไปห้องเพลงได้ไปเที่ยวหาไปฮู้จักแฟนเพลงทั้งสปป.ลาวก็ข้ามฝั่งไปทาง เอ่อเวียงจันทน์นะครับเป็นแขวงเวียงจันทน์ บ้านเพิ่นโอ้ยพี่น้องป้องไปนะครับอุดมสมบูรณ์ หอยจูบเนี่ยก็สะออนให้มีแต่ตัวใหญ่ครับบ้านเฮามันตัวอ่อนหลอดกินกับบ่ทันบ้านเฮานี่กินบ้านเขากินบ่ทันครับ ใหญ่บ้านเฮานี่ครับพี่น้องครับ บ่มีสิกิน อิหยังก็แพงอิหยังก็แพง เออ ปากท้อง อืม ใจลงใจลงเหรอ บ้านเขาก็เป็นเขาเลี้ยงปลาพี่น้องครับเป็นปลาซีพี อ่าเขาว่าปลาซีพีบ่แต่ว่าเขาเลี้ยงปลาข้างล่าง ข้างบนเขาเลี้ยงไก่ ขุดบ่อนี่ บ่อหนึ่งบ่ต่ำกว่าสองสามไร่ นะครับผมเบิ่งนะฮะเป็นบ่อเป็นบ่อแล้วก็เฮ็ด เฮือนไม้เฮือนนั่นเลี้ยงไก่พร้อมโอ้ครบวงจรไก่ไข่ไก่เนื้อ นะครับ ว่ากันไปเนาะไก่ขี้ลงไปกาก็กินขี้ไก่ว่าถือว่าซั่นเด้ แต่ว่าปลาตัวใหญ่ใหญ่ครับมีปลาจีน ปลาจีน เอาขึ้นมาตัวบักใหญ่ครับปลาจระเม็ด น้ำจืดโอ้แซ่บตัวน้ำลายไหลอยากกิน ปลาขาวปลาหยังมาต้มไปเล่นเที่ยวบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาปลาขึ้นมาปลานิลตัวบักใหญ่ ปลาในปลาหยังไปนี่เนาะพี่น้อง ปลาจีนข่อยก็นึ่งซีอิ๊วแล้ว ต้นข่าต้นไคร้ อ่าต้นต้นหยังตะไคร้บ่ ต้นบ่ว่าสิเป็นต้น เอ่อขิงก็ก็ปลูกไว้ครับ เอ่อก็ดีเด้อพี่น้องครับเฮาบ่ต้องไปซื้อไปหาพี่น้องปลูกเอาไว้นะครับอยู่ในบ้านใน อ่าเรือนซานเฮาครับข่าคือ พริก อ่ากระเทียมหอมเดี๋ยวปลูกเอาไว้โลดพี่น้องครับ หามันแพงขึ้นมาผักชีแพงนะครับ เอ่อเดี๋ยวก็สินายกก็สิว่าอันนี้แพงเพิ่นสิให้เฮาไปปลูกกันนั่นแหละ งวดนั้นผักชีแพงก็ อ่าปลูกผักชีติไข่แพงก็เลี้ยงไก่อ่าว่ากันไป <laughs> ว่าแล้วก็เด็กน้อยข้างบ้านก็ได้ยินก็สิหัวเออเขาว่าหัวแตกแซวซ่าอยู่ อืม ทีนี้ ไอ้สีนะฮะ มีลูกสองคน ก็ ใหญ่หมดแล้วครับไปเอาลูกเอาเมียเอาผัวมาแล้ว ผัวก็ตายครับ มักเลี้ยงงัวรวยครับยายนี่ทำมาหากิน อ่าแทบสิบ่ได้ใช้เงินนะ เงินกีบเพิ่นน่ะ อ่า คืนเอ่อบางผู้บางคนก็ อาจสิรู้เนาะพี่น้องเนาะสมัยก่อนนี่ เอ่อพวกเกี่ยวกับเข้าห้องนงห้องน้ำมันสิบ่บ่บ่สะดวกสบายส่ำนี้เดะครับ บางเที่ยก็ขุดหลอกขุดหลุมบางเที่ยก็มีเฮ็ด ปลูก เฮ็ดผักสวนครัวเฮ็ดเป็นหย่อมไว้ปลูกต้นกงต้นกล้วยปลูกหยังเอาไว้ปวดเหี่ยวปวดหนักก็เข้าไปแถวนั้นแหละครับขุด ขุดเสียมขุดเอา เอ่อเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องอย่าว่าแต่ประเทศใดประเทศลาวดอกประเทศไทยก็คือกัน อ่าเฮ็ดคือกันเฮ็ดเป็นหลุมเป็นบ่อคือกันอ่ายังบ่มี พวกส้วมพวกอิหยังหัวหงหัวห่านแบบเหยียบแบบนั่งมันบ่ได้มีคือเขาสมัยสมัยก่อนเนาะพี่น้องนี่ก็แต่จักปีล่ะ เรื่องนี้เกิดตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้วเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ เออเว้าตกทอดกันมา หม้องใดบ้านใดก็คือกันพี่น้องครับก็ต้องย่อมมีพวกโจร อ่าโจรห้าร้อย มาหาคนก็สองพันห้าร้อย ซุมวิชาชีพหาลักงัวฆ่างัว หาปล้นหาจี้ ช่วงนี้แฮ่งยาบ้าหลายหลายประเทศไทยนี่โจรปล้น ร้านทงร้านทองนี่ออกบ่อยครับปล้นธนาคารเออเป็นตาหน่ายพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่คือ บ่คืออั่นสมัยก่อนนะพี่น้องครับ สมัยก่อนผมสิเว้าให้ฟังครับ เรื่องออกข่าวครับออกข่าวว่าโจรเนี่ย ปล้นนั่นปล้นนี่เนี่ยโอ้ยเป็นเรื่องใหม่ครับบ่ค่อยมีครับ อ่าแต่ว่าสมัยนี้ บ่ตื่นบ่เต้นพี่น้องครับ บ่ตื่นบ่เต้นเลยนะครับ เออ โจรปล้นหม้องใดครับโอ้ เป็นเรื่องธรรมดาครับปล้นบ่อยครับ เขาบ่อยากเป็นโจรดอกพี่น้องครับในสันดานในสันดอนดอกมันทำมาหากินบ่บ่ได้ ทำมาหากินบ่ได้ เออโจรมันก็ต้องเกิดขึ้น ไปเฮ็ดงานไปค้าขายก็บ่ได้ดอกเออ เอออิหยังก็แพงภาษีก็ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอันนั้นก็ขึ้น เอ้ยเป็นตาหน่ายให้แต่เงินหาบ่มีมันเฮ็ดได้ล่ะ เออ บ่เป็นโจรสิเป็นหยังไรดอกคนเฮาเพิ่นว่าบางผู้บางคนก็ไปขายยาบ้าก็มี ก็บ่รอดดอกครับ เออบางผู้บางคนก็ไปปล้นธนาคารไปปล้นร้านทองก็บ่รอดดอก อืม เออถูกจับ ตามระเบียบคือเก่าเออแต่ว่าเว้าถึงได้สีครับ คืนนั้นไปขึ้น เดือนมืด นะครับ ใส่ก็บ่มีไฟฟ้าใส่เด้ใส่ตะเกียง ยายสีเพิ่นก็ ปวดท้องเนาะพี่น้องครับจะปวดท้องหนักท้องเบาก็บ่รู้จักแล้วเอาตะเกียงมาครับพุ่นล่ะ อ่าผักสวนครัว ห้อมหัวไว้ล่ะ อ่าเข้าไปนะครับ เดือนมืด เผอิญเผอิญคืนนั้น มีโจร พันห้าร้อยครับเข้ามาครับ เอาคือวางสัตว์อาทิตย์พรพันห้าร้อยพันห้าร้อยแล้วมันมาสามตัว ตัวละห้าร้อยก็ลองบวกไปตัวสามตัวกับพันห้าร้อย อ่าซุมมิจฉาชีพ มิตรกับหมู่สากับอิสาชีพก็คือเวียกหมู่อิสาเวียก ก็ทำงานทำการหาลักงัวลักหาป่นเขา เออ ต่อไปถ้าหมาบ่ขาบคอมันตายว่าซุมนี้ก็ได้ พอไป เข้ามาพี่น้องครับ พวกโจรมันก็บอกกันได้บัดนี้ไอ้ มักตัวใดดึงมานั่นน่ะบักตัวยังไงบักมีเขางอลงโค้งเอามาหลวดมันว่า จะบอกเสียง ดังเด้อเดี๋ยวเจ้าของบ้าน สิฮู้ ว่าสั่นเด็กเด็กเด็กสแตกปืนแก๊ปเขาเด้ เหงือมันว่าครับลูกแพะมันว่า บักลูกน้องนี่ก็ว่าโอ้ยเขาบอกหยังกับเสียเขาหมดเนาะ เขาบอกหยังกับครับอย่างเดียวบ่มีหลวมเลยครับลูกแพะมันว่า ดึงงัวมาเว้า ยายสีก็เห็นแล้วบัดนี้ว่าเขามาลักงัว มันถือมีดดาบงูลงโค้งมีดถางหญ้าลบออกไปแม่มันฟันคอขาดพูดแล้ว มันมันเห็นนะมันฟันหัวเนี่ยแบะปันปันบักแตงมั่วพู้นล่ะพี่น้องป้องไปนะครับเมื่อบ่อยาก สิคิดบ่อยากจะ คิดว่ามันสิเป็นแนวใดอะพี่น้องครับออกมา ตายออดหลอดหมดแล้วตายแอมแซมหมดแล้วบ่ออดหลอดแล้วแอมแซมนี่แหละเพราะครับ เจสีกับมือสั่นล่ะพี่น้องป้องปลายนะครับ เออดับตะเกียงแล้วยานก็เห็นตะเกียง อ่า จากก็เห็นตะเกียงเนาะก็ดับตะเกียงซะแล้วไปเนี่ย ย่านเด้ไปเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะย่าน แม่นข่อยข่อยก็ย่านเด้ขี่หัวตดหายหมดแล้ว ดับตะเกียงเสร็จเจสีก็พยายามถอยหนีครับพี่น้องถอยหนีถอยหนีถอยไปกอกล้วย อุดมสมบูรณ์ครับสมัยก่อนครับบ่มีฮอดอันอันยาฆ่าแมลงครับ อ่าอุดมสมบูรณ์ อาจสิเป็นมูลของยายสีก็บ่ได้ลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้ครับมา เอ่อปล่อยหม้องนั้นล่ะพี่น้องครับ กล้วยก็ออกหน่วยออกปีโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อน บ่นำซ้ำพี่น้องป้องไปครับนอก็ขึ้นบัด ยายสีมันก็ขยับไปขยับไปพี่น้องป้องไปครับ นั่งลงตรงนอนั่นล่ะ นอไม้ซ้ำแขนอาทิตย์พ่อเนี่ยซ้ำแขนหมู่เจ้าบ่ฮู้จักครับนองงลงโค้งยาวๆใหญ่ กำลังพอดีพอดี นั่งอึบปะเนี่ย อื้อเพิ่นว่าเสียง โจรก็ได้ยินเสียงนี่เฮ้ยเสียงหยังล่ะเฮ้ยเพิ่นว่า ฮะหมอเสียงหยังล่ะจักบ่ฮู้คือกันหมู่เจ้าฝาดบ่ข้อยก็บ่ได้ยินเสียงหยังเพิ่นว่า ยายสีปิดปากเจ้าของพี่น้อง เอ้ยนั่งลงแล้วบ่อยากลุกเด้อบัดนี้ บิดซ้ายบิดขวาล่ะพี่น้องครับบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาอยู่นั่นแหละ ธรรมดาพี่น้องเนาะผัวตายโดนเลยเด้เพิ่นว่า อ่าผัวตายโดนแล้ว อืม บ่ได้บ่ได้พบบ่ได้พ้อโดนแล้วนะครับหลายปีผัวตายแต่เจ้าของอายุอัน อันได้สี่สิบ สิฟาดไปเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าคนสมัยก่อนแข็งแรงพี่น้องครับกินผักกินหญ้าเด้อบ่บ่กินโซกกินซอสเด้อพี่น้องครับ อ่า ต้มใส่ปลาแดกต้มแกงนั่นแกงนี่แกงเห็ดแกงหน่อไม้ก็โอ้ใส่ปลาแดกก็แล้วเด้อพี่น้องครับบ่สมัยนี้ครับใส่ซอสนั่นซอสนี่ใส่ เอ่อ ซอสหัวนอกน้องล่มเนี่ยใส่จนไปกินจนว่าเป็นเบาหวานกันข่อยก็เป็นคือกันนี่ก็ได้ มักหลายนะครับผงสุรสสุรสสมัยก่อนก็บ่ค่อยมีเด้ เออใส่กงใส่เกียร์นะปรุงน้ำปลา คนสมัยก่อนเนี่ยแข็งแรงครับ กินผักกินมีเออบ่คือคนสมัยนี้ครับพี่น้อง เออกินแต่สารเคมีเข้าไป เอาไปเอามาพี่น้องครับบิดซ้ายบิดขวาอุทานออกล่ะครับคนเฮาครับไม่ต้องมีอุทานล่ะ อาจจะฮู้จักอุทานนะพี่น้องเนาะหลงเว้าหลงซาวออกมา คือคนแท้เนาะ คือคนแท้เนาะโอ้ยเสียงกระเซาพร้อม คือคนแท้เนาะ โอ้ดาคุณว่า คือคนแท้เนาะคือคนแท้เนาะเนาะเสียงคุณบอกเนาะเอ้า คือเอาล่ะพี่น้อง โจรได้ยินล่ะพี่น้องครับเฮ้อ พาบอกลูกน้องลูกน้องถอยล่ะพี่น้องครับบ่ถอยยังไงพี่น้อง ไอ้เสีย เจ้าของบ้านเขาหูว่าเฮามาลักงัวเขาปล้นงัวเขามันหูตัวแล้ว ซุ่มเฮาพากันถอยขอ ถ้าบ่ถอยเฮาอาจสิตายเฮาอาจสิพ้อปืนแก๊ปบ่ซั่นก็พ้อลูกซอง ไอ้เสือผู้เฮาพากันถอยเพิ่นว่า พากันหนีล่ะพี่น้องครับ เออคิดว่าอัน อันเจ้าของบ้านเห็นว่าเจ้าของมาปล้นที่แท้มันบ่แม่นจังซั่นเด้พี่น้องครับ ไม่ใช่สีพันอยู่ต่อกอกล้วยปัน โอ้ยปันงูปันงูพันกินปลาโลดแล้วพี่น้องครับบ่อยากลุกแล้วฮอดเช้าพุ่นนะ อันบ่อยากลุกจากนอกกล้วยแล้วพี่น้องครับคือคนแท้เนาะ คือคนแท้เนาะ <laughs> เอามัวซื้อนัวแซวกันพี่น้องป้องไปครับครบครันครับ เอา กับคลิปนี้ครับนำพระหูยานลพบุรีไอ้ไส้ทิมไว้ให้นะครับเอามาให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งได้แย่งกันว่าเป็นจังซี่พระหูยานลพบุรี อ่า ประวัติก็เข้าไปเบิ่งกันเด้อนะครับใน YouTube ละหรือว่าจะเป็นใน Google นั่นละอยากรู้ประวัติของเพิ่นว่า เอ่อไปเกี่ยวของอิหยังกับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเวลาเราออกรบออกหยังคือได้ อ่าเอาพระหูยานลพบุรี อ่าติดตัวติดตัวไปนำนะครับถ้าผู้ใดมีพระหูยานลพบุรีเนี่ยพี่น้องป้องไปแล้วครับผีก็ย้านนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาด อ่าบ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับ โภคทรัพย์พร้อมนะครับมหาอำนาจนำนะฮะอ่าลาพี่น้องป้องไปนะครับอำลาพี่น้องป้องไปไปสักก่อน นะครับอย่าลืมครับอ่าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้พร้อมกดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาเป็นหมู่เป็นพวกกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับอำลาพี่น้องป้องไปไปสักก่อนกับรายการ อ่าเว้าสู่กันฟังกับอาทิตย์พรคนเก่าเว้าสู่กันฟังอ่าเอาเรื่องม่วนๆหัวซืนหัวแซวนะครับ อ่ายิ้มวันอาทิตย์จิตแจ่มใสนะครับอืม คิดดีทำดีอยู่หม่องดีคบหมู่ดีครับ อ่า แล้วก็จะพบสิ่งดีๆสำหรับวันนี้ ลาพี่น้องปองปายไปสะก่อนให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ